Everybody on. You know you need me, my nigga. Just keep this shit real, don't you trap your song. Who else fuck up the city like us when it rains?
<laughs> ต้องยิ้มอ่ะ
It's a thunderstorm. I party at Shabba in New York and L A where they keep on going to the done Shabba.
แต่ ไปทำงานแล้ว
two hundred K what I'm on. Slicking out down my chest. Yeah, I told her I ain't slime, baby, call me sex. I'm not slime, just sex. It ain't no dough, I put these racks in. Yeah, if you my hoe, I call you sexy. Yeah. Got that late shit so bad it's dangerous. And tonight she tried to tango. She got Paris manners and it's so dangerous.
ก็บอกแล้วหน้าผากขนาดนี้โหนกก็จะขนาดไหน พ่อหมีพี่จะไปแล้ว
I move so far in time. I move so far in time. I've been picked up in life. I've been picked up in whip, whip my fist up in drive.
จะไปแล้วคำว่าจะไปแล้วเท่ากับ
I've been picked up.
แดดดี้
I've been working in time.
หน้าผากขนาดนี้
My
โหนกก็จะขนาด
inside.
ไหน
I've been inside. It's just like, it's just like, it's just like.
คำว่าจะไปแล้วเท่ากับโอ๊ยไม่ไปสักที โอ้ยพันสามเอาให้ถึงพันห้าอะหนูเอาให้ถึงพันห้าเลยหนูจะเอาให้ถึงพันห้าสักพักลดลงหัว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 แล้วบินสักพักบินเนาะยัมมี่โอเค I go อยากเป็นรถพุงอ่ะพุงแบบ เป็นคนแคปที่อยู่ไปแล้วอะไปดูดออก ขอตังค์หน่อย แล้วก็จะบอกว่า daddy ตัดไป จะไปแล้วแหละ จริงๆจะไปแล้วจริงๆรอบเนี้ยไม่มีใครส่งอะไรให้พี่เลย อุ้ยพันสี่ เอาให้ถึงพันห้าโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วต้องผ่าขนาดนี้โหนกจะขนาดไหนสวัสดีนะคะสวัสดีพี่ๆถ้าใจดีกรุณาเติมเพชรมาส่งให้ดีเจหน่อย ก็ไปแล้วจริงจังจริงของแท้รอบเนี้ยมันจะครึ่งแล้วเดี๋ยวโดนด่าเปลี่ยนชุดแล้วจะเป็นอะไรนะจริงจังจริงจังจริงจังเดี๋ยวโดนด่า